สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับประจำวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับนิเคอิเมื่อเช้าก็มาทั้ง หก ทั้ง แปด นะครับ จอ หก แปด แปด หก นะครับ ก็เดินยังเดินมา สาม รอบติดครับ ลุ้นกันต่อรอบบ่ายนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ ก็สำหรับเปิดบ่ายผมทำตัวเปิดที่บวกครับ ห้าหกหกเจ็ดแปด ครับ ห้าหกหกเจ็ดแปด ครับ เลขเหลือเยอะมากเลย เหลือ ห้า ตัวเลย เลขเหลือผมมองข้ามไปแล้ว ผมไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันจับจับยาก เพราะมันเหลือตั้ง ห้า ตัวนะครับ อ่า มีจุดสังเกตครับ วันศุกร์เบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับ วันจันทร์เบิ้ลแปดแปดครับ วันนี้อาจจะเบิ้ลเก้าเก้านะครับ หรือไม่ใครชอบเล่นเบิ้ลติดเบิ้ลไปนะครับ ทุกครั้งที่ได้เบิ้ล ทุกครั้งที่ได้เบิ้ลควรจะติดต่อนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เนาะสำหรับบ่ายนี้ส่วนตัวผมผมยังชอบ แปด ครับ และผมคิดว่า แปด โอกาสมากับ หก เป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นเลขที่ผมชอบนะครับ เลขที่ผมชอบแล้วกันนะครับ บ่ายนี้วิ่งบนรุ่นล่าง แปด เหมือนเดิมครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด เหมือนเดิม หกแปดแปดหก ผมว่าน่าจะยังอยู่นะครับ เนาะไม่ใช่กระดกเป็น เก้าเก้า นะ <laughs> ก็ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด ครับสำหรับขาลุดขาวิ่งนะครับ สามคู่ที่เล็งไว้ก็จะมี หนึ่งหกสองแปด ครับ ถูกใจตามนะครับ ไม่ชอบผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เจ็ดแปดหกหก ครับ ขอโทษครับ เจ็ดหกแปดแปด เก้าหกศูนย์แปด ครับ เก้าหกศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ เก้าแปดแปดเก้า ครับ เก้าแปดแปดเก้า กันทุนไปแล้วกันนะครับ ร้อยมัดหกครับ ผมคิดว่า หก น่าจะยังอยู่บนนะ ร้อยมัดหกครับ ก็สามตัวครับ ใครอยากแตกตรง เอาหกไปมาจะเล่นสามกลับหกกลับนะครับ อย่าลืมนะครับ เก้าแปดแปดเก้า เจ็ด พูดถึงเจ็ดเดินมาก็สวยนะ เจ็ดเดินมาศุกร์ตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์ เจ็ด แต่ชอบนี้ครับ ชอบชุดนี้ด้วยกัน ไงลองพิจารณาดูด้วยกันนะครับ เลขเหลือเยอะจัดครับ จับยากครับ นะครับ ยังไงก็ขอให้เดินเดินต่อแล้วกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นลองพิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามครับ